สวัสดีครับ ชื่อรัตนาวดีนาเวียงนะครับ เป็นเจ้าของถวิล ดิออร์แกนิกฟาร์มนะครับ แต่ก่อนก็ทำงานที่กรุงเทพนะครับ เอ่อ เป็นเจ้าของกางเกงยีนยี่ห้อ abnormal ยีน นะฮะ มีความรู้สึกว่าทำไปทำไปแล้วชีวิตคนเราอ่ะมันสั้นนะฮะ เราควรจะอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติอยู่ยังไงให้มีรายได้ ที่มาทำตรงนี้ก็คือใจรัก ข้อที่สองก็คือมาอยู่ใกล้กับคุณแม่ที่อายุมากแล้ว ซึ่งถ้าเราไม่มาเราอาจจะเสียดายตลอดชีวิตเลยก็ได้ มาเริ่มต้นมาเป็นแบบอย่างให้กับชุมชน ได้เรียนรู้ว่าเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนี่เป็นจริงได้ เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้นะคะ ตอนนี้ที่เรามาเริ่มทำเนี่ยก็เริ่มมีชาวบ้านนี้เข้ามาดูงาน เข้ามาถามแล้วนะคะว่าอันนี้ทำยังไง อันนั้นทำยังไง ปลูกต้นไม้เพื่ออะไร ปลูกอันนี้เพื่ออะไร ทำบ่อแบบนี้เพื่ออะไร ขุดคลองไส้ไก่เพื่ออะไร พื้นที่ตรงนี้เดิมทีเป็นมรดกของคุณแม่สามไร่ครึ่งนะฮะ เมื่อสามเดือนที่แล้วตรงนั้นเขามาขายให้ไร่กว่า ก็รวมเป็นห้าไร่กว่า ทำไมต้องเป็นเกษตรอินทรีย์ เราเน้นที่ความยั่งยืนนะฮะ เป็นที่ทราบดีอยู่แล้วว่าตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่ทำมาเนี่ย จะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีแม้แต่เม็ดเดียว ก็ใช้แค่ปุ๋ยคอก ขี้วัวขี้ควาย ใบมงใบไม้อย่างเงี้ยนะฮะ เขาก็อยู่กันได้ ก็มีข้าวกิน แต่ภาคหลังๆมาเนี่ยหลายปีมาเนี่ยเรามาใช้ปุ๋ยเคมี เท่าที่ทราบนะฮะ ชาวบ้านที่ทำอยู่เนี่ย คืออยากได้ผลผลิตมาก ก็ต้องใส่ปุ๋ยให้มากๆ เพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี ซึ่งมันมันไม่ใช่คำตอบ การทำอินทรีย์เนี่ย มันจะเป็นการทำให้ดิน มีจุลินทรีย์แล้วจะเป็นตัวย่อยทำให้เกิดอาหารของพืช มันก็จะเข้าสู่กระบวนการเลี้ยงดินให้ดินไปเลี้ยงพืช เหมือนตรงนี้นะคะที่เราคุมฟางเอาไว้เนี่ยเราจะไม่ปล่อยให้ดินว่างเปล่านะฮะเราจะคุมฟางเอาไว้ก็เพื่อที่จะให้เกิดธาตุและธาตุในดินเกิดจากการย่อยสลายของอินทรีย์ห้าไร่นี้นะครับเราก็จะแบ่งเป็นสามสิบ สามสิบ สามสิบแล้วก็สิบตามศาสตร์พระราชาก็จะมีโคกที่ปลูกต้นไม้นะฮะสามสิบแล้วก็แบ่งมาขุดบ่อเลี้ยงปลาปลูกพืชทั่วไปนะครับแล้วก็ทำที่อยู่อาศัย ตอนนี้นะครับที่เป็นไฮไลท์เลยก็คืออ้อยเราจะทำอ้อยปลูกอ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรีห้าสิบนะฮะซึ่งอ้อยนี้ตอนแรกๆเรามาทำโคกหนองนาโมเดลเนี่ยเราลืมไปเรื่องการปรุงดินเราก็เลยไปเรียนเพิ่มจากท่านอาจารย์อดิศรพวงชมพูหรืออาจารย์ต๊อดเนี่ยฮะหนึ่งไร่หนึ่งแสนเรียนที่ศูนย์บ้านน้ำเกี้ยงเนี่ยนะฮะทำปุ๋ยปุ๋ยพืชสดทำน้ำจุลินทรีย์น้ำสรรพสิ่งเขาเรียกปุ๋ยสรรพสิ่งน้ำสรรพสิ่งนะครับอ้อยนี้มันก็จะสร้างรายได้ให้กับเราเราปลูกอ้อยประมาณแปดเดือนถึงปีหนึ่งก็สามารถที่จะขายได้พอใส่อินทรีย์เข้าไปเนี่ยนะฮะมันจะเป็นรสชาติมันก็จะหวานหอมอร่อย กว่าทุกที่ อ่าทำไมถึงตัดสินใจ ทำอ้อย ก็เพราะว่าพอช่วงที่ไปเรียนนะฮะพอไปชิมดูแล้วมันมันว้าวอ่ะ มันไม่เหมือนที่เคยกินที่ไหนมาก่อนเราก็เลยมองว่าเอ้ยตัวนี้มันสามารถมันมันเป็นตลาดได้อะการตลาดของมัน มันมันจะทำการตลาดได้อะมันไปได้ไกลเลยทีเดียวแต่ก็กลายเป็นไฮไลท์เลยตอนนี้คิดว่าเดือนหน้าจะเริ่มขายแล้วฮะพอดีมันก็ได้ระยะแล้ว อ่าฮะอ้อยของเราสวยมากแล้วก็จะมี ผักหวาน นะฮะที่กำลังปลูกอยู่ผักหวานนี่ก็น่าจะเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งเหมือนกันในอนาคตนะครับแล้วก็กล้วยเออมีกล้วยซึ่งกล้วยนี้เราก็จะปลูกเป็นพี่เลี้ยงของต้นไม้ตั้งแต่แรกแล้วตอนนี้ปลูกไว้ประมาณร้อยหลุมทุกหลุมก็จะแตกกอออกมาประมาณสาม สี่ ห้านะฮะซึ่งเราก็จะไว้ไม่เกินห้าในหนึ่งกอเสร็จแล้วตอนนี้กล้วยก็เริ่มเริ่มเริ่มออกมาแล้วนะฮะเริ่มได้ผลผลิตแล้วเอ่อเครือหนึ่งก็จริงๆแล้วเราตั้งเป้าไว้ว่า สิบถึงสิบห้า หวีนะฮะหนึ่งเครือ ตอนนี้ได้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ หนึ่งกอได้สามเครือร้อยกอได้สามร้อยเครือเครือหนึ่งได้สิบหวีสามร้อยเครือได้ สามพัน ขายหวีละเท่าไหร่เอาถูกๆยี่สิบบาทก็พอคูณกันเข้าไปปีหนึ่งประมาณ หกหมื่น นะครับภายในปีนี้นะฮะขายขายกล้วยนี่จะได้ประมาณ หกห หมื่น แล้วก็อ้อยนี่เราทำไว้สองร้อยหลุมนะฮะหลุมหนึ่งมีสิบห้าถึงยี่สิบลำ ลำหนึ่งประมาณสามกิโลสี่กิโลเป็นอย่างต่ำเราตีไปที่หนึ่งลำได้สามกิโลอาทิตย์ละครั้งสองร้อยหลุมอาจจะตัดแค่ร้อย ร้อยลำ ร้อยลำลำหนึ่งประมาณสามกิโลกิโลละสิบบาท สามร้อยก็เป็นสามพัน อาทิตย์หนึ่งเราก็จะหาเงินได้ประมาณ สามพัน เดือนหนึ่งก็สามสี่เป็นสิบสองประมาณ หมื่นสองพัน ถ้าสมมุติว่าเราขยันมากกว่านี้นะครับ เราก็จะปลูกพืชปลูกผัก นะฮะซึ่งจะสามารถขายเป็นรายวันได้ เราก็มีมันญี่ปุ่นขึ้นมาเสริมอีกนะฮะสองร้อยหลุม ซึ่งอีกสองเดือนเราก็ได้ขายแล้วไม่แพงนะตีกิโลละสิบบาทก็พอ ซึ่งมันจะมีรายได้ต่อมามันก็จะมีมะพร้าวนะฮะมะพร้าวนี่อีกประมาณเราปลูกไปแล้วหนึ่งปี มะพร้าวนี่ประมาณสามปีได้ ได้ผลนะฮะมะพร้าวนี่ลงไป ร้อยตายไปประมาณยี่สิบน่าจะเหลือสักแปดสิบอีกสองปีได้ผลผลิตนะครับคาดว่าก็ จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีก ในทุกปีทุกปี หลังจากนั้นนะครับพอต้นไม้เรามันขึ้นสูงกว่านี้แล้วมันก็จะมีพวก เห็ดนะ อ่าเห็ดที่ อ่ากล้ามาจากต้นยางนานะครับ ต้นยางนาทั้งหมดในนี้ร้อยต้นนะฮะพยุงแปดสิบ แล้วก็ ต้นสักก็ไม่เท่าไหร่ไม่เยอะนะครับ นอกนั้นก็จะผสมกัน หลายอย่างฮะอย่างละต้นสองต้นห้าต้นสิบต้นอย่างเงี้ยฮะหลายอย่างอยู่ทวินออร์แกนิกฟาร์มนี่อยู่ที่บ้านนาเวียงนะฮะตำบลกูจานอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรติดตามที่ Facebook เอ่อมีเพจนะฮะ พิมพ์เข้าไปภาษาไทยนะครับทวิน The Organic Farm ทวินนี่เป็นภาษาไทยนะ The Organic Farm นี่เป็นภาษาอังกฤษ สามารถ search เข้าไปดูได้นะครับมี Facebook มีเพจ แล้วก็ Facebook ส่วนตัว รัตนาวดีนาเวียงนะฮะเป็นภาษาอังกฤษ เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เก้า สอง ห้า สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ ห้านะฮะติดตามได้ ยังไงก็ฝาก เนื้อฝากตัวด้วยนะครับ